นี้ต้องแก้ในการไม่ต้องอ่านเพิ่มครับ ในการผิดมันไม่น่าผิดเนี่ยอ่านเพิ่มไปมันก็ไม่ได้แก้ปัญหาผิดไม่น่าผิดครับ ผิดมันไม่น่าผิดเช่นคิดเลขผิดหรืออะไรแบบเสลอเสลอแล้วแบบไม่ควรผิดเตียงต้องตองเนี้ย วิธีแก้คืออย่างเดียวเลยครับ สติครับ สติ ก็สมาธิครับนะ อาจจะต้องมีเลือดไปเลี้ยงหัวสมอง มากกว่านี้มันมีท่าหนึ่งครับ พี่อ่านตำรานะเป็นคล้ายๆท่ารำมวยจีน เขาให้จินตนาการว่าเรามันอันนี้เป็นท่าที่เพิ่มเลือดที่ไปเลี้ยงสมองไงอาจจะทำก่อนเข้าห้องสอบระหว่างรอออดดังเข้าห้องสอบทำงี้ครับ เขาบอกให้ยืนยืนอย่างเงี้ยยืนก้าวอย่างเงี้ยขาสองขาอย่างเงี้ยหน้าหลังเงี้ยนะห่างกันประมาณหนึ่งช่วงไหล่ จินตนาการว่ามีต้นไม้อยู่ข้างหน้าครับ แล้วให้เราไปโขกมันครับโขกต้นไม้โขกต้นไม้อย่างเงี้ย ใช้ท่าเนี้ยทำให้เลือดมาเลี้ยงสมองมากขึ้นครับอันนี้เป็นตำราแพทย์จีนเนาะ ทีนี้ถามว่า ทำตอนไหนอ่ะ ก็ทำหน้าห้องสอบเลย ทำหน้าห้องสอบ ก็หาว่าเราบ้านะเอ้ยจริงมันช่วยให้เลือดไปเลี้ยงสมองนะแต่เป็นผู้ชายคงทำเราไม่เป็นไรหรอกนะแต่เป็นผู้หญิงไปทำบางทีอาจจะ อีนี่บ้าเก็บกดอ่านหนังสือไม่ทัน งั้นก็จะให้มันไปยืนยืนยืนเฉยๆมันดูตลกใช่ไหมครับก็อ่านเข้ากำแพงเลยครับโขกของจริงไปเลยนะจะได้ดูไม่แปลก อันนี้ไม่เหมือนเหมือนจะเป็นมุกแต่จริงๆมันช่วยได้ที่พูดไปนะครับก็ ทำที่บ้านครับบ่อยๆแต่มีเงื่อนไขต้องทำกลางวันนะ ห้ามทำกลางคืน ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ คือกลางคืนมันควรจะนอนครับถ้าทำท่านี้มันจะนอนไม่ค่อยหลับไม่มีอะไรเราเล่น นะ มาข้อหนึ่งเลยข้อหนึ่ง ข้อหนึ่ง อ่ะ A อ่ะเขียนนี้แล้วกันเนาะ A คือแมกนีเซียม B คือแคลเซียม C คือโพแทสเซียม D คือสตรอนเทียมป่ะใช่ไหม เออ แล้วถามว่าแนวโน้มการเกิดเป็นไอออนลบครับใครมากสุดไอออนลบใครน่าจะเกิดดีสุดคลอรีนถูกไหม B มากสุดอ่ะลองมาก็น่าจะเป็น หมู่สองมันน่าจะมากกว่าหมู่หนึ่งถูกไหม อันนี้เขาเอาหมู่หนึ่งมาก่อนเลยผิดแล้วเห็นไหมผิดตั้งตัวที่สอง แนวโน้มการเกิดเป็นไอออนบวกครับโพแทสเซียมต้องมากสุดถูกไหมครับอ้าวอีกแล้ว โพแทสเซียมมันเกิดเป็นไอออนบวกที่ดีที่สุดเลยใช่ไหมครับถัดมาแนวโน้มการเกิดเป็นไอออนบวกที่สุดแถวนี้ต้องถูกงี้ อ้าว สุดท้ายเออซีมาอยู่หลังสุดก็ตอบข้อนี้นะคอและงอ มันวาง choice ง่ายเนอะอย่างนี้ ข้อถัดมาครับให้คำนวณหาพลังงานของการเกิดสารประกอบ เมื่อ เอ็ม เอส กับ เอ็กซ์ สอง เนี่ยในตอนนี้ปั๊บมาเกิดเป็นขั้นตอนแต่ละขั้นตอนมีพลังงานเป็น A กิโลจูลต่อโมลของสารตั้งต้นเน้นเลยครับสำคัญมากตรงนี้ ต่อทุนของสารตั้งต้นหมายความว่าอย่างไรเรามาดูกัน อ่ะพี่ขอใช้พื้นที่ข้างบนในการทดนะครับ ก็อ่ะ M S กลายเป็น M ก๊าซอ่านี่ใช้พลังงานดูดใช่ไหมระเหิดถูกไหมครับดูด A อ่ะเขาบอกแต่ละขั้นเป็น A หมดเลยนะ M ก๊าซกลายเป็น M บวกก๊าซบวกอิเล็กตรอนอย่างนี้ก็ต้อง M กี่บวกวะ M อ่ะ M มันสิบสองใช่ไหม M สองบวกอ่ะสองอิเล็กตรอนอ่ะบวกไป A ดูดเหมือนกัน I E I E ต้องดูดนะแต่มา X สองก๊าซกลายเป็น X อย่างนี้ถูกไหมเป็นพลังงานพันธะถูกไหมก็บวก A ต่อไป X ที่เป็นก๊าซรับอิเล็กตรอนเข้ามาสองตัวกลายเป็น X สองลบ อันนี้ก็ อี เอ ใช่ไหมครับต้องคายต้องลบ A เห็นภาพไหมเอ่ยเสร็จปั๊บขั้นสุดท้ายคือเอาเธอสังเกตนะต่อโมลสารตั้งต้นแปลว่าตรงนี้ต้องเป็นเลขหนึ่งหมดเลยนะตรงนี้ข้างหน้าเลขข้างหน้าเนี่ยแล้วก็เอา M S บวก X ไม่ใช่ M S M ก๊าซสองบวกบวก X ก๊าซสองลบเนี่ยกลายเป็น M X solid อย่างนี้ถูกไหมเพราะมันบวกสองลบสองพอดีทั้งคู่ถูกไหมครับมันก็จะพอดีของมันอันนี้เป็น lattice ก็จะคลายมาลบ A
เออ๋อ มันใช้ x แค่อันเดียว แต่อันนั้นมาได้สองอัน
อ่าเราเรียนตรงนี้ครับตรงเนี้ยต้องหารสองเพราะสมการนี้ต้องคูณด้วยหนึ่งส่วนสองเนื่องจากมันใช้ x แค่อันเดียวงั้นก็จะกลายเป็น สองจุดห้า a ลบ สอง a ก็เหลือ ศูนย์จุดห้า a ก็คือ a ส่วนสองนั่นเองตอบข้อสาม
I E
เพราะว่ามันใช้แค่อะตอมเดียวถูกไหม x เนี่ยเนาะมันใช้อันเดียวมันไม่ได้ใช้สองอันถัดมาข้อที่สามข้อสามกับข้อหนึ่งต่อเนื่องกันไม่มีใครงงไหม
ไอตรง ไอ อี อะค่ะ
ครับ
หมายถึงว่า I ถ้ามันเป็น ไอ อี หนึ่งครั้งหนึ่งใช้บวก A แล้วเปลี่ยนมาเป็น ไอ อี สองใช้บวก A หรือว่าสองอันเลย
อ่ะสมมติถ้าคนคิดอย่างนั้นนะอ่ะสมมติมองเป็น ไอ อี หนึ่งกับ ไอ อี สอง สองขั้นตอนใช่ป่ะก็จะอย่างนี้ถูกไหมไอ้ตรง I ตรง อี เอ ก็ต้องเป็นอย่างนี้เหมือนกันถูกไหม
อ๋อ
งั้นคนที่คิดแบบนั้นอ่ะคนที่คิดแบบเนี้ยอีตรงนี้ก็ต้องคิดแบบเดียวกันถูกไหมถูกไหมครับมันก็จะหาตัดกันไปอยู่ดีแต่ถ้าใครคิดตรงนี้เป็นสองขั้นแล้วคิดตรงนี้ขั้นเดียวสมควรแล้วถ้าจะคิดสองขั้นก็ต้องสองขั้นให้หมดเพราะนี่ก็รับสองตัวเหมือนกันอันนี้ก็ดึงสองตัวเหมือนกันแต่ถ้าจะมองรวบเป็นขั้นเดียวอันนี้ก็ต้องมองขั้นเดียวด้วยสรุปแล้วมองยังไงก็มองให้มันเหมือนกันมันก็จะได้คำตอบเดิมถูกไหมแต่ถามว่าเจตนาคนออกข้อสอบเขาอาจจะรู้จุดนี้ไหมเขาอาจจะลืมเขาอาจจะมองข้ามไปได้ว่าเออเว้ยมันมีเด็กมองสองขั้นตอนอย่างนี้ไหมแต่ตัวพี่เองอ่ะพี่คิดอย่างพวกเธอตอนแรกเฮ้ยแล้วถ้ามัน ไอ อี หนึ่งขั้นหนึ่ง ไอ อี สองขั้นหนึ่งล่ะก็มาดูตรง x เออเฮ้ยมันเหมือนกันงั้นก็ถือว่าไม่มีผลครับข้อนี้เฮ้ยจดเสร็จยัง ข้อสามจะเหมือนกับข้อหนึ่งนะตรงที่ธาตุเหมือนเดิมเลย ก็เหมือนเดิมครับ A คือ A คือแมกนีเซียม B คือคลอรีน C คือโพแทสเซียม D คือสตรอนเทียม ถาม ไอ อี หนึ่งของใครต่ำสุดครับยังไงโพแทสเซียมเนี่ยต้อง ไอ อี ต่ำสุดถูกไหม C ต้องต่ำสุด C ต่ำสุดมีกี่ข้อครับมีข้อเดียวตอบ C เลย ไอ อี หนึ่งของ C ต่ำสุดนะของหมู่หนึ่ง อันนี้ใครทำข้อหนึ่งได้ข้อสามก็จะมาได้อยู่แล้วเนาะ ถัดมาครับข้อสี่ข้อใดไม่ถูกต้องอ่ามีใครรู้บ้างข้อนี้ข้อใดไม่ถูกต้องเดี๋ยวก่อนนั่งทำน้ำงานได้ห้าข้อเองเหรอ ข้อที่ไม่ถูกคือ เอ่อข้อไหนครับข้อไหนไม่ถูกครับ เอางี้ตรงนี้ถูกไหมดีกว่ากอไก่ถูกไหมกอไก่ถูกนะเพียงแต่ว่า เขาไม่ได้ถามว่ารูปร่างข้อใดผิดนะเขาถามว่าสูตรแบบจุด จุดแบบจุดก็คืออย่างเงี้ยรูปร่างมันผิดนะจริงๆแล้วเป็นรูปร่างอะไรครับอันนี้ อันนี้ต้องเป็นรูปร่างพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับเพราะไม่มีคู่โดดเดี่ยวอยู่ด้านล่าง เนาะแต่เขาไม่ได้ถามว่ารูปร่างข้อใดผิดเขาถามสูตรแบบจุดก็ดูเฉพาะจุดโอเคจุดมันถูกอันนี้ล่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนไปอันนี้ล่ะ อันนี้ผิดหรือถูก อันนี้ครับอันนี้ถูกไปแล้วนะอันนี้เธอมอง ซี โอ ทุกคนรู้จัก ซี โอ ซี โอ คืออย่างนี้ถูกไหมเสร็จแล้ว C อ่ะมันยังขาดอีกสองแต่ O ครบแล้ว O ก็เลยเอาคู่นี้มาโคให้ C ถูกไหมโดยกลายเป็นพันธะ สามแบบนี้ถูกไหมครับ ทีนี้ ซี เอ็น เนี่ยครับลบประจุลบอยู่ที่ N ก็เหมือนกับตัวนี้เสมือนเป็น O ตัวหนึ่งถูกไหมเพราะ N อยู่หมู่ห้ามีห้าเวเลนซ์พอมีลบเกินมาตัวหนึ่งก็เหมือนกับออกซิเจนเลยถูกไหมครับงั้นพฤติกรรมจะเหมือน ซี โอ เป๊ะเลยงั้นก็จะเป็นอย่างนี้ถูกแล้วงั้นข้อขอไข่จึงถูกครับ ตัวนี้เหมือน O งั้นกอไก่ขอควายถูกข้อที่ไม่ถูกคือข้อ ข้อคอควายครับเพราะตรงนี้ O แข็งเกินเห็นป่ะแข็งเกินเห็นป่ะ เนาะตรงนี้เกิน อันนี้ O C C O สอง C L O สองมันเป็นอะไรนะไฮโปคอไม่ใช่คอคอไรไอออนใช่ไหมครับคอไรไอออนไม่ใช่แบบนี้มันจะเป็นเรโซแนนซ์พันธะคู่อันหนึ่งเดี่ยวอันหนึ่งใช่ไหมครับก็ผิดอีกก็เลยถูกเฉพาะข้อข้อไหนไม่ถูกก็คือคอและงอไม่ถูกสองอันนี้ ต่อมาข้อห้ารูปร่างเหมือนกันทั้งหมดนะครับ รูปร่างเหมือนกันทั้งหมดก็ เฉลยไปเลยเนาะ ก็ข้อข้อไหนเอ่ย ข้อสามครับเพราะว่า ข้อสามเป็นสามเหลี่ยมแบนราบทุกอันเลยนะครับ ข้อหนึ่งเนี่ยมีตัวที่ผิดเพี้ยนกันก็คือ อันนี้มุมงอถูกไหม อันนี้ก็ นี่เส้นตรงถูกไหมที่เหลือมุมงอหมดเลย นะ อันนี้ก็ สามเหลี่ยมแบนราบหมดเลยนี่เส้นตรงอยู่ตัวเดียว ก็มีข้อที่ผิดอยู่นะในแต่ละช้อยเนี่ยมีข้อสามข้อเดียวครับที่ถูกทุกข้อที่เหมือนกันหมดโอเคเนาะ เอางี้ อาทิตย์หน้าก็เจอกันนะครับทำฉบับที่